มาที่ข่าวธงมาไฮไลท์ของเราวันนี้ดีกว่า
ครับ
มีการตั้งคำถามและการเปิดเผยข้อมูลขึ้นมาค่ะว่าความจริงชั้น สิบสี่ปรากฏเออ
ก็ปรากฏครับเรื่องนี้ครับเกิดจากที่แกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ครับเผยเรื่องใหญ่ว่างานนี้อยู่ดีๆครับความจริงก็ปรากฏครับปมคุณทักษิณชั้น สิบสี่ ขณะที่เรื่องนี้ครับคุณรังสิมันต์โรมก็ตำหนิคุณทักษิณนะครับว่าตอนนี้ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาททางการเมืองมากเกินไปเลยทำให้มันส่งผลกระทบเขาเรียกว่าดับรัศมีของนายกคนปัจจุบันอย่างคุณเศรษฐาพอสมควรครับ
ค่ะคุณผู้ชมอยากเห็นความเห็นเรื่องนี้จริงๆนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนว่าเขามีการเปิดเผยและความจริงอะไรกันแน่ที่ปรากฏออกมาค่ะอย่างนี้คุณพิชิตชื่นบานนะคะอขออภัยค่ะคุณพิชิตนะคะชัยมงคลค่ะแกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยขออภัยด้วยนะคะขออภัยพี่พิชิตด้วยพี่พิชิตชัยมงคลค่ะย้ำอีกทีนะคะแกนนำกลุ่มคปทนั่นเองค่ะมีการโพสต์
ครับ ครับ
Facebook นะคะชั้น สิบสี่ ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเขาไปให้สัมภาษณ์เรื่องชั้น สิบสี่ อย่างนี้ว่าได้ไปเยี่ยมนักโทษนะคะนช.ทักษิณชินวัตรอ่านให้ครบเหมือนเป๊ะเหมือนเขาดีกว่า
ครับ
ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ เมื่อตอนนช.ทักษิณชินวัตรยังนอนอยู่ที่ชั้น สิบสี่ โดยนช.ทักษิณชินวัตรเนี่ยร้องขอให้ถอนฟ้องเศรษฐาทวีสินตอนเช้านางสาวยิ่งรักษณ์ชินวัตรก็โทรมาขออีกอ้าวเรื่องใหญ่สิครับเพราะอะไรหนึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปพบนช.ทักษิณที่ชั้น สิบสี่ แล้วนช.ทักษิณขอร้องให้ถอนฟ้องเศรษฐาแสดงว่านช.ทักษิณมีสติสมบูรณ์ไม่ได้ป่วยหนักติดเตียงคนที่ร้องขอคนอื่นที่ได้แสดงว่าไม่ได้วิกฤตแบบที่กล่าวอ้างและพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะกลายเป็นพยานสำคัญต่อคดีที่อยู่ในปปช.ก็หวังว่าด้วยเกียรติของอดีตผบ.ตร.ท่านจะไม่โกหกข้อสองค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไม่ได้อยู่ในรายชื่อสิบคนที่สามารถเข้าเยี่ยมนช.ทักษิณได้นะแล้วได้เข้าเยี่ยมยังไงล่ะอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะมีคำอธิบายไหมครับอาทิตย์หน้าเนี่ยจะไปตามคดีนี้ที่ปปช.และยื่นข้อเท็จจริงเพิ่มจากการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทงานนี้อยู่ดีๆความจริงก็ปรากฏแต่สังคมค่ะ
อ่า นั่นคือเรื่องที่คุณพิชิตชัยมงคลมีการโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียนะครับแต่ต่อมาครับสื่อได้มีการไปถามครับคุณรังสิมันต์โรมฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับที่มีการกล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทยอมรับว่าสาเหตุที่ไปถอนฟ้องนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับตามความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกรณีเสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโทรมาขอร้องโดยตรงๆนะครับว่าคุณโรมรังสิมันต์โรมบอกว่าตนเนี่ยเข้าใจมาโดยตลอดนะครับว่านายทักษิณกลับมาประเทศไทยเพื่อเลี้ยงหลานแต่ดูเหมือนว่าบทบาทของนายทักษิณในทางการเมืองจะเพิ่มสูงขึ้นมากขึ้น เรื่อยๆครับและการที่นายทักษิณมีบทบาทโดยเฉพาะรัฐบาลนี้รวมไปถึงอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่คอยปัดเป่าสิ่งต่างๆให้พ้นไปจากนายเศรษฐาแบบนี้จะทำให้เกิดข้อครหาที่สำคัญนะครับว่าตกลงแล้วคุณทักษิณได้มีผลเขาเรียกว่ามีผลต่อรัฐบาลนี้ใช่หรือไม่และจะเกิดการตั้งคำถามว่าสภาวะการเป็นผู้นำของคุณเศรษฐานะมีอยู่อย่างไรตกลงแล้วประเทศนี้ใครกันแน่ที่เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงคุณรังสิมันต์ยังมองนะครับว่าสภาพการเมืองแบบนี้เป็นสภาพการเมืองที่ไม่ดีเลยครับและมันก็ทำลายความเชื่อมั่นในด้านต่างๆว่าเมื่อนายเศรษฐาประกาศหรือพูดในเรื่องใดเราควรจะเชื่อนายเศรษฐาจริงๆหรือไม่หรือควรจะไปถามซ้ำกับนายทักษิณสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การเมืองที่เราอยากเห็นกันเขาบอกว่าการเมืองแบบนี้ควรเปลี่ยนผ่านได้แล้วถ้าเกิดว่านายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีและมันมีปัญหาข้อกฎหมายในเรื่องของการที่ต้องพิสูจน์กันไม่จะเป็นเรื่องของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชหรือศาลคุณรังสิมันต์เชื่อนะครับว่านักการเมืองหลายคนรวมถึงตัวเองเนี่ยก็จะโดนข้อกล่าวหาต่างๆมากมายแต่แน่นอนนะครับว่าเราไม่ได้มีวิธีการล็อบบี้อะไรถึงสุดแล้วถ้ามันต้องพิสูจน์ในข้อกฎหมายก็ต้องพิสูจน์กันเข้าใจว่ากรณีนี้เป็นคดีอาญาเข้าใจว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์คงไม่สามารถถอนได้เพราะถ้าเรื่องนี้ผิดจริงก็ต้องว่ากันไปตามผิดนะครับ
ส่วนกรณีที่อาจจะต้องให้นายทักษิณไปวิ่งเต้นปปชเองนั้นหรือไม่นะคะ คุณรังสิมันต์บอกว่าถ้าอย่างนั้นยิ่งเสียหายนะ การไปวิ่งเต้นกับปปชในทางกฎหมายเนี่ยโดยทั่วไปไม่ควรจะมีใครทำได้อยู่แล้ว เพราะเท่ากับว่าองค์กรอิสระก็จะไม่อิสระในการทำหน้าที่ และการใช้กฎหมายต่างๆก็จะหลายมาตรฐานเลย หลักกฎหมายและความถูกต้องก็จะไม่มีอยู่จริง ตนคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากไปกว่านั้นจริงๆแล้ว นายทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้มีสถานะอะไรนะรัฐบาลชุดนี้ การที่นายทักษิณพยายามเข้ามามีบทบาทแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อรัฐบาล เดี๋ยวก็จะมีคนไปร้องนู่นร้องนี่อีก กลายเป็นปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้นค่ะ คุณรังสิมันต์นะคะยังย้ำว่าในฐานะพรรคก้าวไกลนะไม่สนับสนุนการใช้นิติสงคราม เราเชื่อว่าพรรคการเมืองเนี่ยจะขึ้นมามีอำนาจได้ด้วยการสนับสนุนของประชาชนค่ะ เรื่องนิติสงครามไม่ควรจะถูกใช้เลย ถ้าเป็นเรื่องทางกฎหมายก็ควรจะว่าด้วยเรื่องของพยานหลักฐานตามถูกตามผิดจริงๆ ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณรังสิมันต์โรมที่พูดเรื่องอดีตนายกทักษิณกันค่ะ
ครับไปฟังกันเลยครับ
ที่สำคัญว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยมีอิทธิพลต่อรัฐบาลนี้ใช่ไหม และการที่คุณทักษิณมีอิทธิพลต่อรัฐบาลนี้มันก็จะเกิดการตั้งคำถามว่า สภาวะความเป็นผู้นำของคุณเศรษฐาเนี่ยมีอยู่อย่างไร ตกลงแล้วประเทศนี้ใครกันแน่ที่เป็นตัวจริงของการเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งผมคิดว่าสภาพการเมืองแบบนี้เป็นสภาพการเมืองที่ไม่ดีเลยนะครับ แล้วมันจะทำลายความเชื่อมั่นในด้านต่างๆ ว่าเมื่อคุณเศรษฐาประกาศในเรื่องใดหรือพูดในเรื่องใดเนี่ยเราควรจะเชื่อคุณเศรษฐาจริง ๆ หรือเปล่า หรือพี่น้องสื่อมวลชนควรจะไปถามซ้ำกับคุณทักษิณ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ที่มันไม่ใช่การเมืองที่เราอยากเห็นนะครับ และเป็นการเมืองที่ที่ผมคิดว่า ควรที่จะเอาเปลี่ยนผ่านได้แล้ว
เอาเอาสิ คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมเห็นด้วยกับคุณรังสิมันต์โรมไหม
ครับ
แล้วก็สิ่งที่คุณพิชิตนะคะ ชัยมงคลได้มีการพูดออกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
ว่าเอ้ยตกลงแล้วมันเอายังไงกันแน่ เออ
เพราะจริงๆเรื่องของคุณทักษิณนะฮะจำไม่ถ้าจำไม่ไม่ผิดนะครับ
ค่ะ อืม
มีคนไปร้องปปชจริงเรื่องเกี่ยวกับว่า
ค่ะ
มีการได้รับการดูแลที่ป่วยจริงหรือไม่อยู่ชั้น สิบสี่เนี่ย
อืม
ซึ่งตอนนี้พอมันมีประเด็นว่าคุณเสรีพิสุทธิ์นะฮะไปพบเนี่ย
อ้าวไปหาไปพบ
แล้วก็มีการร้องขอกัน
ไปร้องขอบางอย่างด้วยอืม
ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะป่วยจริงหรือไม่ก็จะกลายเป็น พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เองก็จะกลายเป็นพยานในคดีเรื่องนี้เพิ่มเติมครับอ่า
หรือเปล่า แล้วก็ไปวนอยู่กับในเรื่องของบทบาทสถานะทางการเมืองอย่างที่เราบอกแล้วนะคะ
ครับ